แล้วมีอันเดียวเนี่ยส่งต่อได้ถึงลูกหลานเหลนโหลเลยนะคะ ท่านจะเห็นว่าใครมีบ้าง
เป็นมรดก
face contour มันสวยเหมือนเดิมเลยใช่ไหมมันไม่มีหมองเลยนะ ไม่มีใครทำอะไรมันได้เลย ยกเว้นหายใช่ปะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยมี downline นะคะใหม่ๆ ท่านอย่าลืมแนะนำด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยหมอมีพันธุกรรมเสี่ยง ของร่องแก้มลึก ญาติหมอเนี่ยนะคะ ต้นตระกูลหมอที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงเนี่ยร่องแก้มจะลึกหมด อายุ 40 เหนียงออกหมดเลยนะคะ ถ้าหมอไม่มี face contour หมอเสร็จเลยนะ แถมหมอยังเป็นคนชอบนอนตะแคงอีกต่างหาก ตื่นขึ้นมาเนี่ยเราใช้ครีมตัวที่เราชอบเนี่ย astaxanthin หรือตัวไหนก็ได้ที่เรามีเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ใช้ face contour เนี่ยเกลี่ย ยิ้มนิดนึง แล้วก็เกลี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าเราลองนึกภาพตอนเรานอนหลับ พวกเราก็ชอบนอนตะแคงใช่ไหมคะ ท่านจะเจอภูเขา3ลูก
<laughs>
จริงไหมนอนหลับไปเนี่ยเจอภูเขาหลายลูกเลยนะ นอนตะแคงปุ๊บ1ลูก ตรงกลางอีก1ลูก ตรงนี้1ลูก แล้วร่องนี้ก็กลายเป็นร่องน้ำที่นับวันมันก็จะถาวรนะคะ แต่ถ้าเราตื่นมาแล้วเราเกลี่ยด้วย face contour เนี่ยนะคะ มันจะทำให้ไอ้ร่องที่ภูเขา3ลูกเนี่ยมันกระจาย มันไม่กลายเป็นก้อน และคนที่มีร่องแก้ม หรือว่าตระกูลมีร่องแก้มก็จะมีช้าลง คนที่นอนตะแคงก็จะไม่กลายเป็นร่องลึกถาวร แล้วหลายคนที่เขาไม่ได้อายุมากจันเป้
ค่ะ
อายุ 20 กว่า 30 กว่าเนี่ย ก็บอกเลยว่าการใช้ Face Contour เนี่ย กับตัวเนี้ยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยก็ง่ายนะคะเขาก็แค่หันข้างแล้วก็หมุนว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 นอีกข้างหนึ่งก็วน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 เขาบอกว่าดีกว่าใช้มือด้วย
อืม โอเคค่ะตอนนี้เป้ก็จับคู่ได้แล้วนะคะ ก็จะมีกามาลัส facial serum ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ face contour เราจะจับคู่กามาลัส Ultra Lift Facial Serum คู่กับ astaxanthin ครีมได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ค่ะ แต่ตัวที่หมอชอบจริงๆสำหรับตัวหมอเลยนะคะ astaxanthin เนี่ยหมอจะไม่ลืมเลย เพราะว่าหมอเป็นคนกลัวการฉีดโบท็อกซ์มากเลยค่ะนะคะ เวลายิ้มแล้วหน้ามันประหลาด
อืม
แล้วหมอก็เป็นคนชอบยิ้มนะคะ แล้วก็การใช้ astaxanthin เนี่ยทำให้รอยย่นเล็กๆหายไปหมด และหน้าเราก็ไม่เปลี่ยนด้วย แต่ถ้าเรายังมีปัญหาเรื่อง V shape อยากให้หน้าเร็วกว่านี้ เพราะมันหย่อนตรงนั้น มันหย่อนตรงนี้ มันก็มีทางเลือก2ทางไป Giffarine คลินิกนะคะ ไปทำ Thermage ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันหลายหมื่นมันแพง เอาไม่ต้องเอาเสียตังค์มาก เอาไม่กี่ร้อยก็คือนี่แหละ
ค่ะ
โอเคไหมนะคะ
เพิ่มไปอีกตัวจับคู่เพิ่มให้เป็น Giffarine คอลลาเจนเพิ่มเติมเข้ามา
ต้องรับประทานด้วยนะคะ
ค่ะนะคะแล้วก็ในคนที่ลดน้ำหนักด้วยดิมารินเวย์ได้คอลลาเจนจากดิมารินเวย์ไปแล้วยังสามารถเอาตัวนี้มายกกระชับผิวหน้าจับคู่ไปอีกหนึ่งตัวก็คือ Dramatic Leg Serum เพิ่มเติม
คือพวกเราเป็นคนที่รักสวยรักงามเนี่ยหมอบอกเลยนะคะว่าหมอไม่ลืมกินคอลลาเจนเลยนะคะ หมอไม่ลืมกิน SOP ของเราเลยนะคะ ทุกวันวันละ1ขวด เพราะว่าอายุขนาดนี้ถ้าเกิน 4 30 40 คอลลาเจนมันลดลงทุกปีค่ะนะคะเราอาจจะต้องกินเสริมด้วย และคอลลาเจนก็จะช่วยเรื่องเข่านะคะ ช่วยเรื่องผิวพรรณ
อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ Mineral Essence Spray
อ๋อตัวนี้ไม่มีอะไรมากหรอกหมอคมแค่ต้องขอโทษนะเพราะมันขายดีอย่างน่ากลัวมากนะคะ
ค่ะ
มันอาจจะหมดเร็วๆนี้แล้วก็อาจจะขาดไปช่วงหนึ่ง เอ๊ะเขาทำหน้าอย่างนี้ทำไม
<laughs> เขาตุนกันไว้แล้วค่ะ
เพราะว่า7 วันมันขายไป 6,000 นะคะ
เดี๋ยวเป้จะพยายามรีบเอามาให้เร็วที่สุดค่ะคุณหมอ
คนชอบมากเลยค่ะเพราะว่าสดชื่นแล้วมันช่วย
ค่ะ ค่ะ
fix เครื่องสำอางนะคะคุณชุติมารองกรรมการผู้จัดการของเราตอนแรกไม่กล้าใช้นะคะเขาบอกว่าเป็นไปได้ยังไงฉีดเครื่องสำอางฉันก็หลุดสินะคะก็เลยฉีดให้เขาดูนะคะว่ามันจะ fix เครื่องสำอางในคนที่หน้าชอบไหลแป้งชอบไหลเนี่ยฟืดแต่หลักการฉีดนี่สำคัญนะคะอาจารย์เป้
ใช่ค่ะ
มันเป็นสเปรย์และฟองมันเล็กมากแต่ก็ไม่ใช่ฉีดฟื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 ดอีแบบนี้มันก็นองเต็มหน้าถูกไหมคะนะคะทำยังไงคะ ฟืดเดียวค่ะ หลับตาด้วยนะอย่าอ้าปากแล้วก็ <laughs> อย่าลืมตาหลับตา
ค่ะ
ฟืดเดียวพอนะคะไม่ต้องฟืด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 เปลืองเปล่าๆแล้วก็เยิ้มด้วยนะคะฟืดเดียวพอเลยค่ะแล้วก็ห่างเท่าไหร่นะอาจารย์เป้
30 เซนค่ะ
ฟุตหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ติดหน้าแล้วฟืดนะคะ
เขาจะบอกว่าน้องเป้อันเนี้ยมันเป็นน้ำแร่เหมือนน้ำแร่เป็นขวดที่เขาดื่มหรือเปล่า คำตอบเลยก็คือตัวนี้ค่ะเราใช้ mineral complex ซึ่งแร่ที่เราใช้อะค่ะเราจะไปจับไปบวกกับกลูโคเนตซึ่งมันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดีกว่าน้ำแร่ ที่เป็นน้ำดื่มธรรมดานะคะ
หลักการของเครื่องสำอางกับหลักการของอาหารเนี่ยมันจะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นน้ำแร่ที่รับประทานเนี่ยจะสู้น้ำแร่ที่เราใส่ไปเพื่อฉีดที่หน้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้เรายังมีสารสกัดสำคัญที่แบบบำรุงผิวหน้าเพิ่มเติมด้วยคือไม่ใช่แค่ได้ความสดชื่นอย่างเดียวยังได้การบำรุงเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลเรื่องความสวยความงามนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ช่วยสร้างสีสันให้กับกิฟฟารีนในช่วงนี้ได้
เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์เปิดใจจาก
ดีกว่า
Happy Gift นะคะเชิญคุณวิเชียรวงศ์สุรไพฑูรย์ค่ะ
ครับกราบสวัสดีท่านพี่น้องสมาชิกที่รักทุกท่านครับผู้นำทั่วประเทศด้วยครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ผม จะมาแนะนำในเมนูที่ใกล้ตัวพวกเราแต่เราทำมาเป็นขนาด เขาเรียกว่าพกแพ็คคือสามารถที่จะเก็บไว้ในกระเป๋าได้นะครับ เก็บไว้ในกระเป๋าถือได้นะครับก็คือ Giffarine โอลิเวล่า ซอสปรุงรส ปลาร้าทรงเครื่องนะครับ ซอสปรุงรสปลาร้าทรงเครื่องท่านพี่น้องสมาชิกกิฟฟารีนผู้บริโภคขยายงานทั่วประเทศนะครับขอความกรุณาโฟกัสที่ตรงนี้เพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมมีเฉพาะที่กิฟฟารีนที่เดียวเท่านั้นเองแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดพี่น้องทั่วประเทศรวมทั้งพี่น้องในห้องช่วยกันขยายไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับสินค้านี้ต่อไปข้างหน้าก็จะได้รับรางวัลนะครับได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจเพราะนี่คือวัฒนธรรมไทย มาผสมผสานกับที่คุณหมอบอกก็คือมาจากรากวัฒนธรรมเรื่องอาหารจากทางยุโรปก็คือใช้น้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกซึ่งเราทราบเป็นอย่างยิ่งเลยว่ามีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างสูงช่วยทำให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับเมื่อเราแข็งแรงเราก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้นะครับอยากจะทำอะไรเราสามารถพิชิตโลกอันยิ่งใหญ่ไพศาลได้ทั้งนั้นนะครับฉะนั้นตรงนี้เมนูง่ายๆเป็นพื้นฐานนะครับก็คือเอาไปหุงกับข้าวหุงกับข้าวสวยนะครับหุงกับข้าวสารออกมากลายเป็นข้าวอบปลาร้านะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีทำก่อนนะครับคือข้าวคือซอสปลาร้านะครับโอลิเวล่าซอสปรุงรสน้ำมันมะกอกรสปลาร้าทรงเครื่อง1ขวดนะครับกับข้าว ใช้ข้าว2ถ้วยตวงคือประมาณ300กรัมนะครับแล้วก็ใส่น้ำข้าว2ถ้วยน้ำ3ถ้วยน้ำ3ถ้วยนี้ตวงเป็นข้าวก็คือ450 ซีซีแต่สูตรนี้ใช้ได้กับข้าวหอมมะลิ Giffarine เท่านั้นถ้าเกิดใช้ข้าวอย่างอื่นมันจะแข็งฉะนั้นต้องเติมน้ำให้เยอะขึ้นจะไม่อร่อยจะไม่เนียนนะครับฉะนั้นจึงขอฝากข้าวหอมมะลิ Giffarine ด้วยนะครับหลักการก็คือเทลงไปในหม้อหุงข้าวนะครับ เทลงไปในหม้อหุงข้าวลักษณะนี้นะครับเทลงไปเลยเสร็จแล้วก็จัดการล้างซาวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำลงไป จำนวน 450 ซีซีซึ่งน้องเขาก็ได้ตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ 450 ซีซีเราก็จะเทลงไปเลยนะครับ พอเราเทลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะได้เป็นข้าวที่เราเอานิ้วนะครับ จิ้มลงไปมันจะสูงประมาณสักข้อครึ่งนึกภาพออกไหมหรือจะเอาฝ่ามือทั้งฝ่ามือลงไปมันก็จะคล้ายๆแบบเรียกว่าท่วมหลังเป็ดถูกไหมครับนะครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่ซอสปลาร้านะครับที่ผมบอกนะครับลงไป1ขวดนะครับซอสปลาร้า1ขวด ใส่ซอสลงไป1ขวด เทลงไปเลยอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ทัพพีนะครับคนให้เข้ากันนะครับ เนี่ยครับ คนง่ายๆเลยนะครับ ก็เข้ากันแล้ว พอเข้ากันแล้วทำไงครับมองซ้ายมองขวามีปลาเค็มที่บ้าน <laughs> เราใส่ปลาเค็มลงไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเห็นไหมครับผมให้สูตรเรียบร้อยเลยนะครับ เราจะเรียกว่า ข้าว อบปลาร้าปลาเค็ม อ๋อนะครับเพราะวันนี้ไหนๆมาแล้วต้องสุดฝีมือครับปิดฝาเสียบปลั๊กนะครับเอาปลั๊กไปเสียบแล้วก็กดสวิตช์นะครับ นะครับ กดสวิตช์แล้วปล่อยเป็นหน้าที่ของหม้อหุงข้าวเคยกินคะน้าปลาเค็มไหม เคยไหม ฉะนั้นถ้าเกิดผมจะกินเป็นข้าวอบปลาร้า คะน้าปลาเค็มได้ไหม คะน้าสด ซอยฝอยๆหรือก้านมันก็ปอกก้านแข็งออกแล้วเหลือแต่ใจของคะน้าแช่เย็นเหมือนกับกินกับอะไรที่เป็นย่างๆอะไรอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมากินข้าวอบปลาร้าคะน้าปลาเค็มได้เมนูยัง จำได้ไหม จำได้เพราะผมพูดแบบให้จำง่ายๆไม่ต้องจดนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เป็นยังไงครับสมมุติว่าสุกแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับเห็นไหมรวดเร็ว <laughs> ยกขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้สามารถยกได้แล้วนะครับก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับเห็นไหมเรียบร้อยนะครับแล้ววิธีเดียวกันเราก็มาทำเป็นซอสปรุงรสโอลิเวล่าซอสปรุงรสสูตรข้าวหมกไก่ สูตรข้าวหมกไก่ เรากินข้าวหมกไก่มาตลอดชีวิตแล้ว เวลาเราอยากจะกินก็หาร้านไม่เจอ เวลาเราเจอร้านเรามักจะอิ่มไปแล้ว ถูกไหมมันจะสวนทางกันไปแบบนี้ตลอดเป็นงี้ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหานี้เลยฉะนั้นก็ขอให้มีโอลิเวล่านะครับน้ำมันมะกอกซึ่งมีไฮดรอกซีไทโรซอลซึ่งดีกับสุขภาพอยู่แล้ว คุณหมอมั่นพูดอยู่ตลอดนะครับเราก็มาทำเหมือนกับทำซอสปลาร้าฉันใดฉันนั้นเลยแต่เราไม่ต้องใส่ปลาเค็มแล้วเที่ยวนี้เราจะใส่กุ้งแทน ได้ไหม ซื้อกุ้งตัวย่อมๆที่สดๆแกะเปลือกออกให้หมดนะครับแต่ยังมีหัวอยู่ยังมีหางยังมีตัวขาอะไรเขาอยู่นะครับใส่ลงไป ปิดฝาเสียบปลั๊กกดสวิตช์พอมันร้อนปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวกุ้งจะคายความหวานคาวของเนื้อกุ้งของไข่กุ้งนะครับของมันกุ้งออกมาจะทำให้กลายเป็นข้าวหมกอะไรครับ หมกกุ้งเคยทานไหม ไม่เคยรับรองได้ไม่เคยแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดสมมุติจะเคยต้องไปทานที่ตุรกีปีหน้า อยากไปทานไหม คนไทยก็กินมายังไงก็อย่างนั้นน่ะข้าวหมกไก่ถ้าไปตุรกีเขากินข้าวหมกแพะ ข้าวหมกแกะ ข้าวหมกเนื้อข้าวหมกกุ้งข้าวหมกปลาหมึกข้าวหมกหอยแมงภู่ ข้าวหมกกุ้งกุลาดำฉะนั้นอยากจะหมกอะไรทำเองที่บ้านได้เลยทำเป็นไหม วันนี้ได้หลายเมนูไหม ทีนี้ ของหวาน เมนูเด็ดของเรานะครับซึ่งสินค้าตอนนี้ที่ออกมาขายอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าสิ่งใหญ่ๆแข็งแรงมั่นคงจะมาจากสิ่งเล็กๆก่อนตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเหมือนทรายเม็ดเล็กๆที่ผมบอกเอาไว้นะครับเรามีคุกกี้อยู่2รายการที่ออกในช่วงนี้ก็นะครับก็คือมีคุกกี้รสสตรอเบอรี่นะครับเป็น peanut butter รสสตรอเบอรี่กับคุกกี้รสช็อกโกแลตนะครับ ตัวรสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่เนี่ยก็ง่ายๆฉีกซองแล้วเข้าปากเลยนะครับ ง่ายไหม ง่ายมันง่ายเกินไป <laughs> ง่ายเกินไปฮะเราเอามาทำยังไง เราเอามาบดเลยนะครับเอามาบด นะครับวิธีบดก็คือ ใช้ช้อนเนี่ยนะครับกดลงไปนะครับกดลงไปกดลงไปจนกระทั่งมันกลายเป็นผง ตอนนี้มันจะกลายเป็น เกล็ดสตรอเบอรี่แล้วนะครับ กลายเป็นเกล็ดสตรอเบอรี่แล้วทีนี้เดี๋ยวผมเรียนนะครับว่า ตัวเค้กเนี่ยทำกันเป็นหรือยังครับพี่น้อง Giffarine ทั่วประเทศทำกันเป็นหรือยังครับ เปิดฝานะครับ เสร็จแล้วก็จะมีซองแป้งแบบนี้นะครับเราจะเติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมน้ำเข้าไปในปริมาณที่ เป็นระดับน้ำทั้งหมด8ภาษาเราส่งไปขายทั่วโลกนะครับมีเกาหลีมีสเปน นะครับมี ทางลาตินอเมริกันนะครับมีจีนมีญี่ปุ่นเราเทแป้งลงไปแล้วเราก็จัดการคนนะครับประมาณสัก 45 ถึง 50 วินาทีนะครับมันก็จะเข้ากันพอเข้ากันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเข้าไมโครเวฟที่บ้านนะครับ ปิดฝาไมโครเวฟตั้งไฟสูงสุดนะครับ ใช้เวลา2 นาทีครึ่งซึ่งตอนนี้กำลังเดินอยู่นะครับ2 นาทีครึ่งมันจะค่อยๆฟูขึ้นมาตัวคุกกี้ที่บดเป็นผงแล้วก็จะมาโรยลงบนเค้กนี่เลยนะครับ เนี่ยครับ ออกมาเนี่ยจะเป็น ประเภทเหมือนกับภูเขาไฟฟูจิไหมครับ เหมือนไหมครับ นะครับขอโทษนะฮะ เนี่ยฉะนั้นตรงนี้นะครับเวลาตักทานเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความนุ่มนิ่มและหอมอุ่นของตัวเค้กมัฟฟินช็อกโกแลตแล้วก็มีความกรุบกรอบแล้วก็อร่อยแล้วก็ความหวานนิดหน่อยนะครับของตัวคุกกี้สตรอเบอรี่แต่ว่าที่ฝากไปนั้นก็สามารถไปทำได้นะครับ ลองดูตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เกิดเสน่ห์กับตัวเราเองแล้วจะไปสร้างความสุขให้กับคนที่เราไปคุยด้วยแล้วก็เกิดความประทับใจสายงานก็จะเจริญเติบโตมาจากอาหารการกินอย่างที่คุณหมอพูดด้วยประการฉนี้ <laughs> นะครับก็คงขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณหมอครับสวัสดีครับ